หาด้วยแม่นะ
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพอกันกับแม่น้องนีน่าสาวสุรินทร์พาเพลินนะจ๊ะ วันนี้แม่น้องนีน่าสิไปหาเก็บเห็ดละจ้ะจักสิได้บ่ดอกค่ะก็สิไปเลาะเบิงเด้อจ้าเด้อก็สิย่างไปกับแม่น้องนีน่านะคะ คุณแล้วนี่บรรยากาศด้วยจ้ะในป่าเห็นไหมจ๊ะ
ตั้ง
ป่าสวยงามจ้าเลิกงานมานะคะ ยังบ่ได้ไปเข้าบ้านเลยค่ะพี่น้องคะ เด็ดกระตาหมากไปน้ำด้วยจ้ะ <laughs> มื้อนี้สิไปเลาะเลาะหาเห็ดนะจ๊ะ เพื่อนอันสาวสิพาไปเก็บเห็ดนะคะ ไปค่ะ ไปเก็บเห็ดกันนะจ๊ะ
ทำเนี่ยที่บ้านเรามีลำธารเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ยลัคกี้ลัคกี้อีโก้เออไม่ใช่
แม่นปะ แม่นสี่แฉกวะ
คล้ายๆเนาะ
ไม่ใช่ มันไม่มีสี่แฉกน้องมันแค่สามแฉกเองค่ะ
เอาโชคดีเดี๋ยวก็เจอ
แม่เดี๋ยวมันก็ต้องเจอนะจ๊ะไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ใช่ใช่นับไปเรื่อยๆ ลูกเคยมา ให้ถือตะกร้าให้บ่
บอจ้ะกระตาหมากพี่
ยาย
กระตาหมากพี่
โอ้
ให้
อันพี่เอาไว้ส่งให้เบิ่งนะ
โอ้อันเนี้ยนะ
อืม
แซ่
แพง
เป็นนี่
บนั่นล่ะ
เป็นตาแซ่บ
อืม
เห็นเวลาจะเห็ด ป่าเห็ดอะซองติล่ะเห็นบ่ค่ะเห็นอยู่ค่ะเห็นบ่ หามันมีอันผักอย่างอื่นนะถือว่าเราเดินมาออกกำลังกายกันนะจ๊ะ เดินดูไปเรื่อยๆ
มันจะมีต้น
นี่เด้อค่ะมันกำลังออกเด้อค่ะในเห็ดนางรมนะจ๊ะ เออค่ะพี่น้องค่ะนี่มาพร่อแล้วนะจ๊ะอุ้ยดอกงามๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มันดอกมันเถ่าไหมเฮ้ยเอามาเอาบ่ท่านไหมดอกมันเถ่าไหมพูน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 เห็นบ่ค่ะทั้งพูน เออ ดอกมันเถ่าไหม
ในไทย คนคอนกลับบ้านอีก
เปิดเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าสิบ่ได้ดินี่ค่ะพี่น้องค่ะอย่าเบาดังเด้อ เดี๋ยวคนสิมาหยาดเก็บน้ำบอกค่อยๆ
เขาบอกว่าบ่ให้จาดบ่ให้ตะวาด
ดิ
อืมให้เงียบไว้
เอออย่าอย่าอย่าห้องเสียงดังเด้อเราก็อัน ฝรั่งมันสิมาเก็บน้ำ ปาดพี่น้องค่ะเบิ่งทีล่ะ
อืม
เบิ่งเบิ่งโอ้ยอ่อนซ้อน
อืมก็เห็นมันสงสารโอ้มันมันมัน
ปา ด เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าขึ้นเต็มเลยเก็บคนเด้อค่ะแม่นอยู่
แต่ว่าเจ้าของก็บ่เคยประสบการณ์จริงหรอก
แม่นจ้าเบิ่งเด้อ
อาศัยอาศัยเดินตามก้นพี่อ้อ
มีดบ่มีเด้อค่ะ มาย่างเที่ยวเบิ่งซื่อๆมาเลาะเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะบ่คิดว่ามันสิได้แหม น้องน้องพินเนาะ
จ้ะ
มีดก็บ่ได้เอามา
น่ะเห็นบ่เสื้อมันนั่น
แม่นอยู่
เพิ่นว่าเอาเสื้อไปห้อยอันหลังบ้านใต้ดินทิ้งไว้เพิ่นหามันกลับมาเกิดเพิ่นนะ
มันบ่มีหลังบ้านในห้วยนี่แล้ว <laughs>
ตายเลย
โอ้ยเบิ่งแน่ ปาดอ่อนๆน้อยๆแหม
น้อยหลายเฮาสิเอาไปนำติสิเก็บไปเบิด
เอาไปโหลดเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่เบิ่งแล้วเนาะอันบ่นี่เนี่ย
อุ้ยยุง
บ่คิดว่าสิได้ก็ได้เนาะ
อุ้ยเฮาก็เนาะมาหาย่างเล่นนั่นแหละ
แม่นเฮาก็มาหาออกกำลังกายเบิ่งยุ่งแหม ปาด
อุ้ยพี่มันติดจริงๆนะเนี่ยดูดิ
มันต้องใส่มีดนึงวะ เบิ่งเด้อพี่น้องค่ะเห็นบ่นะ
ตกใจ
เห็นบ่นะแข้งตั้งข้างนี่อย่าเว้าดังเด้อค่ะเดี๋ยวคนสิมาญาด
มาถึงมือคนบ่หลาย
แม่นอยู่
เดี๋ยวก็มาเวลาที่เขาบ่มาเดินกันด้วยนะ
ก็ก็ไม่แคร์นะคะ ก็มาพ้อเฮา
เออโทษ
มีฝรั่งเขามาเก็บอยู่ตัวพิน
บ่
อืม
ปีที่แล้วมีฝรั่งมาเก็บอยู่
โอ้
อัน
มันกินเป็นคือจังเฮาเตะ
ไปพอนยางมาเก็บไหม
มันกินเป็นคือจังเฮาเตะมันกินเป็นคือจังเฮาเตะ
เออหนูผู้ชายบางคนเขาจะกิน
เขา nature
อืม
เนาะเขา nature นะบางทีเขาแบบว่า รู้จักแบบธรรมชาติอะเนาะ
ถือถุงตึ้งนึงตึ้งนึงมาแล้วเด้
เอ้ย หูควนเป็นหยังเตะหูควนเป็นหยังเตะ ป๊าดกำลังออกใหม่ๆเด้อคันแม่นฝนตกคือจังสิออกหลายเนาะน้องพินเนาะ
แม่น
เบิ่งเด้อคอนนี่มันสิออกหลายอยู่เด้อพี่ว่านี่คอนนี่นะ พี่คิดว่านะ
เอาน้อยๆมันไหวเนาะบ่เอาไปดอกเนาะ
เออไปเอาไว้หน่อยๆถึงมันนะให้มันโปร่งไหม ไป เลยเด้
อืม
อย่างไปพุ่นน้ำเด้อไป
ไปค่ะ
ว้าโถเสียงขอนเด้อค่ะขอนเฮ็ดเสียงไว้ก่อน เขาว่าพี่เด้อ
อุ๊ยโทษโทษ
นี่มาอยู่ใต้ต้นไม้นี่เอาเสียงไว้ เอาอย่างมาปิดมันไว้ดิล่ะ ก็จำได้บ่อยู่มุมใดเลยล่ะ
อืม
อ้อ
จำได้จำได้
อ้อ จำได้บ่ว่ามันอยู่มุมใด
เสียงไหลของหาว่าทอดเด้อ
เออเอาใหม่มันปกมันไว้ อ่าฮะจำได้บ่นี่ ฮะ จำได้บ่
จำได้จ้า
จำได้เด้อ เอาบ่เห็นดอกวะ โอเคน้องพออีกแล้วค่ะ เด้อค่ะมาพออีกแล้วค่ะดอกใหญ่ๆเด้อค่ะ อุ้ยกำลังออกเด้อค่ะหลายหลายนะคะ เด้อค่ะพี่น้องมึงค่ะสูงๆเด้อค่ะ
เอาเลื่อยมาตัดโค่นมัน
พูนเห็นบ่ค่ะเทิงสูงๆพุ่นเต็มอยู่
เสียงขอนมันนี่
เห็นไหมคะซูม พูนเห็นบ่ค่ะ
เนี่ยพี่ว่า
โอ้ย เบิ่งตีลาพี่น้องค่ะ
มันมีแบบเนาะพี่อ้อเนาะมันบ่คือของ
กำลังขึ้น
เห็นนั้นเห็นห้อยแมงกินอยู่เด้อันที่จะเก็บมานะ
กำลังขึ้นนะจ๊ะ พุ่นพุ่นพุ่นเอาเหยียบข้อไปละออก เห็นบ่พูนข้างเทิงเลยค่ะพี่น้องค่ะสูงๆเด้อค่ะ
เฮ้ยพี่อ้อทำไงดีอ่ะ อันเพิ่นงามๆเนาะยังสวยเห็นไหม
เออข้างเทิงงามๆแม่ โอ้ยพี่น้องค่ะออนซ่อนบ่จ้า
มันคือออนพัก
โอ้ยออนซ่อนบ่จ้า หลายหลายเด้อค่ะเบิ่งติล่ะขอนทั้งพุ่น มาเด้อมาเด้อมาซอยเก็บเนี่ยค่ะอย่าเว้าดังเด้อเดี๋ยวคนเพิ่นสิมาญาด โอ้ยงามบ่ค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะหลายบ่ค่ะ ออกมาเต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่หลายบ่ค่ะ ออนซ่อนบ่ ออนซ่อนกับแม่น้องนี่นาบ่จ้า โอ้ยตื่นเต้นนะคะครั้งแรกนะคะที่มาเก็บเอ่อเห็ดอีหยังนะ oyster เตี่ย แม่นบ่ โอ้ยตื่นเต้นหลายๆด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อืม เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้องมาพ้ออีกแล้วนะคะ มาพ้ออีกแล้วเห็นบ่ เบิ่งออนซ้อนบ่จ้าทางล่างก็มีนะจ๊ะข้างล่างก็มีนะจ๊ะ โอ้โอ้ยเนาะ ออนซ้อนหลาย
มันจะมีต้น
นี่เด้อค่ะมันกำลังออกเด้อค่ะในเห็ดนางรมนะจ๊ะ
ในไทย
คุณคอนกลับบ้านอีก
เปิดเบิ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าสิบ่ได้เดินี่ค่ะพี่น้องค่ะอย่าเบาดังเด้อ เดี๋ยวคนสิมาหยาดเก็บน้ำบอกค่อยๆ
เขาบอกว่าบ่ให้ จาดบ่ให้สว่าง
ตี
อืมเงียบไว้
เอออย่าอย่าอย่าห้องเสียงดังเด้อเราก็อัน ฝรั่งมันสิมาเก็บน้ำปาดพี่น้องคะเบิ่งที่ล่ะ เบิ่งเบิ่งโอ้ยอ่อนซ้อน
มันก็เห็นว่ามันเป็น
ปาด เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้าขึ้นเต็มเลยเก็บคนเด้อค่ะพออีกแล้วค่ะ เด้อค่ะมาพออีกแล้วค่ะดอกใหญ่ๆเด้อค่ะ อุ้ยกำลังออกเด้อค่ะหลายหลายนะคะ เบิ่งที่ล่ะพี่น้องคะหลายบ่ค่ะ ออกมาเต็มเลยพี่น้อง เห็นบ่หลายบ่ค่ะ อ่อนซ้อนบ่ อ่อนซ้อนกับแม่น้องนี่นาบ่จ้า โอ้ยตื่นเต้นนะคะครั้งแรกนะคะที่มาเก็บเอ่อเห็ดอีหยังนะ oyster เตี่ย แม่นบ่ โอ้ยตื่นเต้นหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อแม่น้องนี่นาสิเก็บแล้วเด้อ อ่อนซ้อนมันน่ะบ่ได้เอามีดมานำนะคะพี่น้องเพราะบ่บ่ได้ตั้งใจว่ามันสิมีเด้อ เพราะว่าสิมาย่างซื่อๆนะว่าสิมาย่างเล่นกันซื่อๆนะคะ อิหยังล่ะ ห้องซะดังเลย ฮะ เห็นบ่ล่ะคะพี่น้องคะงัดเอาเด้อค่ะ งัดเอาเด้อพี่น้องคะ ปาดอ๋อมันคือจังมีคนมาลกเหรอแม่อ๋อแถวนี้ไหม เออมันมีคน
อย่างว่าหัว
มันมีคนคือจังอัน
กินกันแผล
เห็นบ่นะคะ
คุณนะเจ้าที่ก็อยู่วะ
เบิ่งที่ล่ะพี่น้องคะ
เปิดเปิด
เบิ่งที่ล่ะ
ไอ้ที่ตกใจเจ้าที่
เฮ้ยเห็นบ่ล่ะหลายหลายเด้อค่ะ พี่น้อง มันยำแรงเด้อจ้ะ มันยำแรงมันก็เลยอันภาพบ่ค่อยชัด โอ้ยพี่น้องคะออนซ่อนบ่จ้า
มันก็ออนพัก
โอ้ยออนซ่อนบ่จ้า หลายหลายเด้อค่ะเบิ่งที่ล่ะขอนทั้งพุ่น มาเด้อมาเด้อมาซอยเก็บเนี่ยค่ะอย่าเว้าดังเด้อเดี๋ยวคนเพิ่นสิมาญาด โอ้ยงามบ่ค่ะ
คุณนะเจ้าที่ก็อยู่วะ
เบิ่งที่ล่ะพี่น้องคะ
เปิดเปิด
เบิ่งที่ล่ะ
ไอ้ที่ตกใจเจ้าที่
เฮ้ยเห็นบ่ล่ะ หลายหลายเด้อค่ะ มันได้ล่ะ
บ่
เบิ่งที่ล่ะเต็มเลยจ้า
ค่อยอะไรนะ
โอ้ยออนซ้อน โอ้ยพี่น้องคะออนซ้อนบ่จ้า
มันก็ออนพัก
โอ้ยออนซ้อนบ่จ้า หลายหลายเด้อค่ะเบิ่งที่ล่ะขอนทั้งพุ่น มาเด้อมาเด้อมาซอยเก็บเนี่ยค่ะอย่าเว้าดังเด้อเดี๋ยวคนเพิ่นสิมาญาด โอ้ยงามบ่ค่ะ ให้พี่ดังคนเดียวพอละ
เดี๋ยวนะพี่ อ่ะโอเค
โอเค เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะออนซ้อนบ่จ้า เนี่ยดอกใหญ่ๆเนี่ยเห็นบ่ค่ะ ออนซ้อนบ่จ้าโอ้ยเบิ่งเด้อล่ะมันใหญ่กว่าหน้าแม่น้องนี่นาอีกแม่ ออนซ้อนเนาะเฮ็ดไรเขาสิมีใส่ถุงใส่เบิ่นหมดบ่เนี่ย โอ้ย ปาดโอ้ออนซ้อนเนาะเธอ จ้าเพิ่นว่าเอาถุงมาหลายบ่เนี่ย หมดแล้วนะ
ตำลี่แหละ
หมดแล้วนะ โอ้ โอ้ปาด
เบิ่งหลักตาว่าคือรามสินี้เนาะ
เบิ่งติเด้อค่ะพี่น้องคะโอ้ยอ่อนซ้อน งามคือจังหน้าตาเลยมีอีถุงบ่มาใส่นี่
ยังเป็นคนเก็บ
งามคือจังคนเก็บเลย เดี๋ยวเฮาใส่ถุงไปเฮาไปแจกกันเด้อใส่ถุงนี้ก็ได้ ผักบ่เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เอาแล้วเด้อผัก
อันอ้อยจิบทุกนั่งห้องนั่นล่ะมันหลาก
เฮาควมแล้วเด้ออ่ะ
อีหละสีแดง
ฟาด
นี่ก็ได้อ๋อโทษ
ที่มาตรงนี้
อ่อนซ้อนนะจ๊ะ ฟาดอ่อนซ้อนคักเนาะ ผักออกทั้งปุ่นเนี่ยบ่ย่างหลายนี่เธอ เฮามาถึงมือได้เนี่ยเดี๋ยววันอังคารเฮามาอีกเด้อ พ่อเราละน้องพิม
ต้องบอกเขาทุกเมื่อต้องแบบพูดมาจะอ้อย
นี่นะคะบรรยากาศป่าด้วยจ้ะ สองสาวข้างหลังนะจ๊ะ คุณแล้วนางเอก เอ็ม วี นะจ๊ะ <laughs> บนป่าเขาออกมาเก็บผักพี่น้องคะหอบแล้วเบิ้งก็เลยเบิ้งเห็นไปแล้วเบิ้งตีล่ะ เบิ้งตีล่ะพูดสองสามถุงมือเต็มนะคะจากมาจากอ่า เอ่อผักก็เต็มเลยนะจ๊ะผักเอียงนะเพิ่นว่าผักเอียงแล้วเนี่ย ผักกูดเตี่ยเบิ้งตีล่ะเฮ็ดนะเบิ้งเนี่ย เบิ้งตีล่ะพี่น้องคะ เบิ้งตีล่ะออนซ่อนบ่ล่ะว่าโมมี่เด้มือนี่ เบิ้งเต็มเลยค่ะ ได้มาเต็มเลยนะโอ้ยอ่อนซ้อนบ่จ้ะ โอ้ยนะคะ ค่ะพี่น้องคะอันแม่นุ้ยนาก็กลับมาบ้านแล้วเนี่ยจ้ะหลังจากที่ไปเก็บเห็ดนะคะ เห็ดเนี่ยเคินว่าเห็ดนางรมนะจ๊ะไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าเพื่อนสาวออกว่าเห็ดนางรมนะจ๊ะ เบิ่งทีละพี่น้องคะมาเบิ่งเด้อค่ะแม่น้องนาไปเก็บมามีแต่ดอกใหญ่ๆโตๆเด้อจ้ะดอกอ่อนๆนะจ๊ะอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะเบิ่งทีละค่ะเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะที่แม่น้องนาไปเก็บมามีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ เบิ่งทีละค่ะ ออนซ้อนออนซ้อนเด้อค่ะอยากสิกรีดลั่นป่าเลยนะจ๊ะ แต่ว่ากะย่านบ้านแถวนั้นเพิ่นตื่นนะจ๊ะเบิ่งติจ้ะ มืออาจสีดำเลยเด้อจ้ะพี่น้องคะขอโทษขออภัยนะคะเพราะว่าอันเพิ่งไปหาเห็ดมาค่ะ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจไปหานะคิดว่าสิไปย่างเบิ่งซื่อๆค่ะ ดันพ้อหลายเด้อพี่น้อง นะคะเบิ่งติล่ะมีแต่ดอกอ่อนๆเด้อค่ะเบิ่งทางพี่นะจ๊ะ เบิ่งทางพี่เด้อค่ะ เบิ่งติล่ะเป็นอ่อนซ้อนเป็นตาอ่อนซ้อนบ่จ้ะ เบิ่งอันดอกนี่เด้อค่ะดอกอ่อนๆนะจ๊ะเห็นดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะจ๊ะอ่อนมากเลย เบิ่งติล่ะค่ะ อ่อนซ้อนบ่ค่ะ ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ อันห้องอันแตกตื่นลั่นป่าเด้อ พ้อหลาย มันกำลังออกคือว่ามันอันคิดว่าน่ากำลังออกนะคะเบิ่งติล่ะค่ะ อ่อนซ้อนบ่จ้ะหลายหลายเด้อค่ะนี่เบิ่งติล่ะ อันนี้แม่น้องนิน่ายังบ่ทันได้ล้างเด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นอันเป็นเวลาอันสามทุ่มแล้วจ้ะ เพิ่งมาฮอดนะคะแล้วก็มาตัดขาเห็ดออกเด้อจ้ะ มื้อนี้อุปกรณ์ไปเก็บเห็ดกับอุปกรณ์ก็บ่ได้เตรียมอิหยังไปเพราะว่าไปซุ่มเบิ่งเด้อจ้ะไปแบบไปย่างเบิ่งกันนะคะว่ามันสิมีบ่แต่เผอิญโอ้ยอันเบิ่งติล่ะยังบ่ได้ล้างเด้อค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวต้องทำการล้างก่อนนะคะเบิ่งติล่ะอ่อนอ่อนเด้อค่ะเบิ่ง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 ออนซอนแทนแม่น้องนีน่าบ่ค่ะนะคะเบิ่งติล่ะม่วนม่วนไปหาเห็ดนี่เห็นเห็ดนี่แซ่บแซ่บเด้อค่ะว่าสิทำต้มยำนะจ๊ะจะทำต้มยำนะคะสิใส่อันต้มยำแล้วก็สิใส่ต้มข่าไก่แล้วก็สินึ่งใส่ปลาโอ้ยสารพัดเมนูเด้อจ้ะเบิ่งติล่ะไม่ได้ตั้งใจไปเก็บนะคะแต่ว่าเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะออนซอนออนซอนค่ะออนซอนนำแม่น้องนีน่าบ่จ้ะมีแต่ดอกอ่อนๆนะคะอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวข้างหน้าสิไปเก็บใหม่ค่ะสิเตรียมการให้พร้อมมากกว่านี้นะคะมื้อนี้ก็เลิกงานไปไปด้วยชุดทำงานนะคะรองเท้าก็บ่ได้เปลี่ยนรองเท้าก็บ่ได้เปลี่ยนอันถุงมือเอ่อถุงมือก็บ่ได้เอาไปมีดตัดเห็ดก็บ่ได้เอาไปนะจ๊ะไปแค่ว่าไปเดินเลาะเบิ่งซื่อๆค่ะว่ามันมีเห็ดบ่จ้ะแต่เกินคาดฝันค่ะเห็ดเต็มป่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋า